มาแล้วค่ะกับเรตติ้งซุปตาร์2550 ตอนแรก ก่อนรับฟังฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ เคนแอนไม่ทำให้ผิดหวัง จิกกัดกันแบบธรรมชาติมาก เรียวกว่านี้มีอีกไหมคะ และยังได้คำชมว่างานภาพสวย โทนละครดี มุมกล้องดีงาม แปลกใหม่แปลกตาไปอีกแบบหนึ่งค่ะ แค่เปิดมาตอนแรก ก็เจอนักแสดงรับเชิญมาแบบเต็มอิ่มแล้วค่ะ และแฟนละครหลายคนก็บอกว่าเหมือนย้อนวัยกลับไปดูละครเก่าๆ ของเคนแอนในเวอร์ชั่นที่เราโตขึ้น และซุปตาร์2550 EP 1 ได้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยแลนด์ค่ะ ส่วนเรตติ้งรวมทั่วประเทศตัวเลขอยู่ที่ 1.9 ค่ะ และตัวเลขเรตติ้งในเขตกรุงเทพอยู่ที่ 4.9 ค่ะ แล้วมาตามลุ้นกันต่อสัปดาห์หน้านะคะ ว่าเรื่องจะเดินไปอย่างไรต่อไป เซอร์ไพรส์กันต่อสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ